นี่คือสายสัญญาณครับสายสัญญาณตัวนี้สิครับซับครับเนี่ย อ่าแล้วเสียบแล้ว ตามหลักสายสัญญาณกับสายไฟต้องแยกกันนะครับเวลาต่อต้องต้องแยกออกจากกันที่จะให้มันไกลกันครับเพราะว่าถ้าไกลกันน่ะเสียงมันสิมีเสียงหวีดเสียงหยังครับ มันสิเสียงห้อง สร้างแม็กเรากำลังสิต่อเติมบ้านสร้างเพิ่นมาเอาของมาไว้ แล้วกำลังเฮ็ดห้องเทสเสียงแล้วว่า <laughs> นี่ครับ สายตูดดอกซับครับก็คือเสียบใส่กับตูดปีนะอ่า แล้วอันนี้ครับกลางแหลมครับกลางแหลมก็อีกสายหนึ่งครับ เวลาต่อจริงๆต้องหาหม่องว่างนะครับในรถเพราะว่าถ้ามันสายไกลกันสายสัญญาณกับสายไฟไกลกันไม่ได้ดูดกันครับมันจะมีเสียง อ่าให้ห่างกันไว้ดีที่สุดนี่ สายสัญญาณ เดี๋ยวสิต่อ ดอกซับนี่ คือแยกกันวะ
อืม
ดอกซับใส่สองเส้นมันวะ
ครับ
ดอกซับสองดอกก็ใส่สองเส้นครับคนละดอกอืมแต่ว่ากลางแหลมคือใส่สายเดียวเนาะมันบ่
อืม
เป็นสายรวมครับถ้ากลางแหลมใส่สายรวม
อย่างแหลมกันนี่เลย
โอ้คือกันมันบ่
อย่างแหลมกันนี่แหละมันมีหน้ากับหลังไง
อ๋อมีหน้ากับหลัง
มันคือกัน
อ๋อมีหน้ากับหลังครับ
มันคือกันนะ
ใส่เป็นคู่กันเหรอครับใส่สองกับสองคือกัน อืมเดี๋ยวพอพ้นบอกผิดล้ำผิด นี่
ต้องเป็นอีหลีเลย
เออล้ำผิดดีนี่กลางแหลมครับ อันนี้ดอกซับครับ สี่เส้นทั้งนี้ดอกซับแล้วก็ทั้งนี้ก็ คือกันก็จะเป็นกลางแหลมครับ ก็สายสัญญาณล่ะอืม พอสายหนึ่งคนพ่วงใส่กัน โอเคเดี๋ยวเขามาเบิ่งต่อมันนะ ต่อมาแล้วหนีเด้อ <laughs> บ่หนีตอดเนี่ย <laughs> ไปพ้นส่วนเบิ่งแต่ต่อแต่ว่าว่าอย่ามันตอดตาดิว่า <laughs> หยิบแต่ก็มีแต่เบิ่งต่อเบิ่งต่อน่ะว่าอย่ามันตอดบ่นี่ว่าน่ะ อ่าไฟเข้าแล้วครับ พอได้เชื่อมสายปุ๊บนี่ไฟสิเข้าเลยครับ power เราเชื่อมสายแล้วเอาพันสายเทียบๆไป บ่มีเทปกาวเดี๋ยวเทปกาวพันเนี่ย
นี่เดี๋ยวอ่านมาได้ไหม
ถอดปลั๊กออกก่อนแล้วว่า อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับไฟเข้าแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่สวิตช์ชิงพร้อมพอแบตมันบ่พอครับ แบตมันเก่าแล้วแบตมันเสื่อม ใส่สวิตช์ชิงคีบ คือต่อสายเชื่อมสายกันแล้วครับ ต่อสายไฟเชื่อมกันแล้ว power องค์ power amp เข้าแล้ว อ่า เราใส่ switching เสียบแล้ว อ่าเสียบ switching แล้ว ไฟสิบสามจุดแปด นี่เราใส่สาย เอ ยู เอ็กซ์ แล้วบ่นะ เอ ยู เอ็กซ์ ก็เสียบเข้าตัวปีละแล้วก็เสียบเข้าโทรศัพท์บ่เนี่ย นะเราว่าสิลองให้ฟังเบิ่งบัดนี้เราว่าสิเป็นเสียงไหนนะเราเคาะเบิ่งนี่การเทศเรา มือเคาะกระดังแล้วว่า ของสร้างแม็กนี่มือเคาะกระดังแล้วว่าเนี่ยเคาะป๊อกป๊อกดังเลยเขาว่า แล้วปรับจูนปีละ มันปรับจูนหรอกเทศเบิ่งไฟเข้าบ่แล้วว่า เดี๋ยวเลยเรียกเพลงให้ฟังเดี๋ยวใครมาเบิ่งบัดนี้นี่เดี๋ยวให้เบิ่งแล้วจูนพี่น้อง
หมายปองเอาไว้ในใจ
มันถ่ายบ่เห็นดอก จูนประมาณจังโมงสั่งแม็กถ้าเว้าถึงหลักการจูนแหลมอ่ะ
นะครับ เก้าโมงก็ได้
เก้าโมงแล้วว่าอันนั่นคือกลางแหลมแม่นบ่
ครับแล้วแต่เฮานั่นล่ะแล้วแต่สร้างแล้วแต่สร้าง
แล้วแต่แต่แต่ว่าถ้าปกติก็คือเก้าโมงกันบ่
ครับ
อ่าการจูนก็คืออยู่เก้าโมงแล้วว่า อ่าเดี๋ยวพี่น้องจะถามว่าจูนแบบไหนเนี่ยจังเห็นนี่แหละแต่ว่าการปรับเสียงก็ขึ้นอยู่กับหูคนฟังนอนบ่
แม่น
ว่าสิเอาแบบใดแบบใดแต่ว่าการจูนนั่นแล้วว่าถ้าเว้าหลักๆเว้าเป็นหลักการ แบบหลักการก็คือ กลางแหลมนี่อยู่เก้าโมงนอนบ่ตั้งไว้เลยเห็นบ่
อันนี้บ่ดังตัวนี้เออ
เออแต่ว่าเวลาจูน
แล้วแต่เฮาล่ะเครื่องหนึ่งก็ได้เที่ยงก็ได้แล้วแต่
เออ เออเก้าโมงก็ได้เที่ยงก็ได้แล้ว <laughs> อันนั้นภาษาสร้างนะครับให้เข้าใจเด้อ เออ ตั้งไว้เก้าโมงหรือสิตั้งไว้เที่ยงก็ได้แล้วว่า แต่ว่ากัน มันก็ขึ้นอยู่กับหูคนฟังนอนบ่
เอามาอยู่ ใจมัน
เห็นว่าแล้วจูนบอกก็
เอาจังใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อคิดบ่เศร้า กะสาธุแน่ คันแม่นสายแน่นแต่เก่า ให้แฟนผู้บ่าว
แล้วหมุนไปทั่วทีปนะ
สักหน่อย
แต่ว่าได้แต่
เห็นว่าแล้วหมุนบอกกันตัวว่าบ่อยากให้เบิ้งไงว่าแล้วหมุนไปทั่วทีป
เจ้าฮักข้าวรุ่นพี่มานี่อ้าย ขอบคุณค่ะ
แล้วว่าตั้งไว้มาตรฐานเก้าโมงก็ได้หรือที่เที่ยงก็ได้แต่ว่าปรับอีกหมองนึงอันคือแล้วแต่หัวฟังนอนบ่
แม่น
เสียวถุ่มเสียวแหลมสำไหนเสียวออกกลางแหลมหรือเสียวออกกลางเบสก็ได้แล้วว่า
ยาน ยานตีว่าเอ่ย
ขึ้นอยู่กับหัว ขึ้นอยู่กับหูคนฟังครับ
บอกไปว่า
ถ้าถ้าตั้งหลักๆก็คือเกณฑ์ก็คืออยู่ประมาณเก้าโมง
หา เปรียบเป
หรือเที่ยงก็ได้แล้วว่า
ย นานหนุ่ม
ตามภาษาสร้างเพิ่น
กันดอกเอ่ยเอ่ยยามน้องมองแล้วเย้ยว่าเท่ามาอยู่สองเอา
แล้วก็ต้องไปปรับปีอีกทีนึงครับ
ใจมันหัก สิหาก็จังใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า
เดี๋ยวปล่อยเบียด
กะสาธุแน่ คันแม่นสายเน้นแต่เก่ ให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้บ่าว
เดี๋ยวเบิ่งให้เราจูนเบียดให้เบิ่ง
คือน้องแน่
เอาอันนี้คือหมุนบ่
อันนี้คือ
มันห่างดินี่แอมบ่ค่อยนะเอา
เบสครับ ถ้าปกติจูนเบสมาตรฐานจูนอยู่ประมาณจังมง
โอ้มันใส่บ่
นี่สร้างแม็ก จูนอยู่จังมง
มันบอกมันบอกว่าถูกนะมันอยู่ที่แอมลำโพงนำ
บ่ อยู่ที่
มันบ่ได้
ลำโพงแล้วมันบ่
ครับครับมันรับได้ราคาเท่าใดมันบอกบ่ได้เด้เป๊ะบ่ได้ครับ
ว่าแบบใดแบบไหน อ๋อ บอกเป๊ะบ่ได้แล้วว่า
มันต้อง
แล้วแต่ค่าของลำโพงเนาะแล้วแต่วัดแล้วแต่เสียงนั่นน่ะอืมว่ารับได้เท่าใดแล้วว่าก็หมุนเอาเบิ่งแล้วว่า
มันรับได้เท่าใด
หมุนไปหมุนมาล่ะมักเสียงใดก็ได้แล้วว่า มันบอกค่าตรงๆบ่ได้แล้วว่า เออ
เอา
อืม
อืม
เดี๋ยวบัดนี้มาฟังเสียงเบิ่ง
มันออกข้างหนึ่งว่ะ
ยโสธร บั้งไฟ โก เมืองแตงโม บานอร่อย และม่อนคนงาม เบิ่งเรียบร้อย ผักชีโก
เราเฮ็ดอยู่
กันค่ะ
ลองฟังเบิ่งพี่น้อง
จัดให้เต็มอิ่มเลยนะพี่น้อง
ทดสอบเสียงเบิ่ง
ทดสอบเสียงทดสอบเสียง
อืม
มาเทื่อนี้ บอกคือ ไปไล่ทางอื่นนะคะ <laughs> ผลงานเพลงสาเต็มอิ่มเพลงเร็วเต็มอิ่มแน่นอนค่ะในมือนี้ล่ำดวนคำใจค่ะฝากเป็นกำลังแรงใจกับพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะ หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟนเขาไปอยู่ต่างแดน
เฮ็ดให้ฟังเล่นๆครับพี่น้อง
คิดถึงแฟนสาวศรีสะเก
<laughs> มองนั่งพักได้ฟังเพลงเลยพร้อม
ษ คนเคยรักกันจากกันไป จนสุดเขตก็เพราะรักเป็นเหตุพ่อแม่นั้นจึงให้แยกทางพี่เป็นคนรวยน้องมันคนจน ไม่สำคัญ วันนั้นเรา ต่างชั้น
เอานั่นใส่นะหน้ากาก
พ่อแม่ท่านจึงไม่
เอ้ยกลับข้างหน้าก็
ชอบหน้า
เอองามๆจังหน่อยมาติดกาวสองหน้าเลยจ้
น้องรู้ตัวดี กาบ่ต้องอยู่ส่วนกลางแต่จิตใจ แก้วตา ยังรักพี่ยาไม่มีวันลื
อันนี้ แอมครับกลางแหลมมัน
ม
บอดีครับมันจวดจ้าดมันปรับอะไรมันหมุนจนรอบแล้ว <laughs>
วัน ปีเดือนถึงมันจะผ่านแต่ใจน้องครานยังรักภักดีเสมอ ชายอื่นหมื่นแสน มาจีบไม่เคยอ้อเออยังมัน เสมอ แม้พ่อแม่ค้านกีดกัน หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองศรีคอยท่า สัญญาของเราน้องยังจำได้ วัดสากำแพง อธิษฐานร่วมกับพี่ชาย จะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายจึงต้อง จาก สองคนยังเพลงส่งท้ายค่ะ คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหนข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนารับยาก็เมื่อไม่นานน้องมีเสียหรอกนะเขาบอกเป็นพันยาถูกต้องตามใบทะเบียน ยังคอยหลอกหลายคนฝืนใจจะแก้ตัวอย่าไรข้อมูลมาไม่เคลียร์แฟนคนหนึ่งเขาเป็นนักเรียนเขามาเยี่ยมเยือนแต่พี่ยังโกหกหลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรก หลอกเก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรกรู้อยู่เต็มอกก็น้องมี ข้อมูล แต่ยาสุสวนเด้ออายเด้อที่ใช้นางบอกว่าแม่นอายมีแฟนอย่าอยู่สบายแล้วก็ไปขออยาสิสัวในบอกเรามีครอบครัวในบอกเรามีครอบครัวแล้วประเด็นแต่งตัวน้องหน้าเป็นเป็นนะคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นพอสอเราเป็นแม่ค้าลูกส่งเขาอยู่ในห้องขับใส่นั่นไงเขาอยู่ในห้องขับใส่นั่นไง คนที่สี่ที่สามตามมาบอกอยู่ศรีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่ห้าอยู่กับมาลาไซเป็นลูกสาวลูกไผ่ถ้าตามมา คงหมดรวบรวมมาแล้วแล้วรู้จะเป็นข้อมูล รวบรวมมาแล้วแล้วรู้จะเป็นข้อมูลอย่ พี่คุณพระพ่อ
มา ไปเอาปีมาเลย
มีแฟนมากมาย
อันนี้ลองปีแอบดังบ้างเฮ้ยโชว์หน้าตาปีแอบดังด้วยเป็นยังไง
เปรียบดัง
อ่า
หน้าตาเปรียบดังครับ
นี่นี่ครับหน้าตาปีแอบดังมีสแกน อ่าซื้อความเด้อเนี่ยครับเนี่ยแอบดัง
อืม
น้อยๆอยู่หั่นล่ะอืม นี่ครับ เดี๋ยวสิมา ถอดปีแอบดังใส่ลองเบิ่งครับบัดนี้
ครับ
ปีแอบดังนี่เจ็ดแบนแม่นบ่ช่างแม็ก
คิดแข่งครับ
อ่าเจ็ดแบนอืม สั่งได้ครับ ปีแอบดัง เดี๋ยวเราเสียบสายนั้นสายนี้เหมือนกันเดี๋ยวสิมาเปิดให้ฟัง
ให้อาจารย์นักดนตรีได้เศร้าเมอยนะคะเรามาเตยกันต่อนะคะ
นี่เป็นร้องปีของแอบดังครับนะ
พี่น้องสามารถส่งกำลังแรงใจนะคะส่งดาวมาให้ด้วยนะคะผ่านทางหน้าจอทางที่กำลังไหลอยู่นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้ค่ะ
มันนี่ดังดีกว่าวะ มากกว่ากันเลย ดังแหลมมากกว่านะ
สาวหนองคายที่อายนะเจอที่ริมโขงเมื่อออกพรรษา ขึ้นลอยกระทงพอสาวลำโขงแล้วไปมิดมี มาโพดแท่นอ หลอกฮักให้รอหลอหลอกกันฟรีใส่ว่าสิหาพักดีข้าว่าไปมีแฟนใหม่ที่ของแก ยังจำได้บ่เคยให้ไปรอต่อหน้าดวงจันทร์วันนั่งนับแสงบังไฟด้วยกันทุกคำสาบานน้องยังจำแม่น มาหอดเมื่อนี้จากว่าจากปีที่น้องคอยแฟนคิดฮอดไออุ่นอ้อมแขนของคำว่าแฟนที่ลืมบ่ลง
เออประมาณนี้ละ
สิให้น้องรอกี่ปีน้องสิมาหา
เออนี่ละเสียงนี่ละ
วอนปู่ลำโพงเจ้าขา บังไฟนาคาพาอายอวยพร น้องกสิทาวันออกพรรษาเพื่อลอยกระทง แต่ยังมั่นคงยังซื่อตรงต่อคำสัญญา ปู่ศรีสุโธ ช่วยบันดาลใจ ให้อายหำหอนให้ทาโดนลายย้อนใจขาตอนจุดธูปไปวอนให้ปู่จูงอายมา น้องนับนิ้วรอหลายปีพอสอยังรอสัญญา ฝั่งโขงมือออกพรรษาทุกปียังมา ถ้าอาย อยู่เด้อ สิให้น้องรอกี่ปีน้องสิมาหา วอนปู่ลำโพงเจ้าขา บังไฟนาคา อายอวยคงน้องกสิทา วันออกพรรษาเพื่อลอยกระทง ผิดหวังแต่ยังมั่นคงยังซื่อตรงตามคำสัญญา ปู่ศรีสุโธ ช่วยบันดาลใจ ไอ้อายหำฮอนให้ทาดลายย่านใจขาดตอนจุดธูปไหว้วอนให้ปู่จูงอายมา น้องนับนิ้วรอหลายปีพอสอยังรอสัญญา ฝั่งโขงมือออกพรรษา ทุกปียังมาถ้าอายอยู่เด้อฝั่งโขงมือออกพรรษา ทุกปียังมา ถ้าอาย อยู่เด้อ
นี่ครับเป็นการ test
ขอบคุณค่ะ
ซีของแอบดังครับ ฟังได้ประมาณนึงนะครับเพราะว่า มันเป็น ตู้ข้างนอกตู้ฟังข้างนอกครับเฮ็ดนั่งฟังซื่อๆเสียงตามที่ได้ฟังนะครับว่าเป็นจังไดก็ได้เดี๋ยวสิ test ให้ฟังอีกจัก เสียงได้ไหมดังแข้งเออ
แม่ไอปะน้องสาเป่า ยาสู่เศร้าเด้อไอคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ ไอคนห อย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผสู้ ยันแต่ตัวน้องมีงามคือเมฆเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจุนพูนเฮ็ดจังใด ผัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันเข้าหัวใจน้องนี่ละเบา ได้กับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องแม่เก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย ยันแต่ตัวน้องมีงามคือเมฆเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจุนพูนเฮ็ดจังใดผัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันเข้าหัวใจน้องนี่ละเบา ได้กับอายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องแม่เก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย
โอเคครับผม ครับเป็นแผ่นอะคริลิก สิบห้ามิลครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาใส่ ตูดไอ้ของไอ้เครื่องเสียงของ Honda Civic อะครับเนี่ย เขียนไว้แล้วแอบดังนี่ครับ
ฮัลโหล ทำทำทำ
ก็สิใส่ไฟครับ
อ่าอ่า
โชว์
กำลังนั่นสดอยู่ไหม
เป็นแอบดัง
กำลังนั่นลงลงงานอยู่นะก็เลย เสียงเขานี่
นี่อะคริลิกสิบห้ามิลครับปิดตูดครับปิดตูดตู้ ของ Honda Civic ครับเดี๋ยวจะเอามาขึ้นใหม่ เก็บงานของ Honda Civic ครับเนี่ยโอเค นี่แหละมื้อนี้ก็มาร้องให้ฟังครับกับเสียงที่ประกอบตู้หม่องนั่งเล่นละร้องให้ฟังครับมื้อนี้ ก็เสียงก็ตามที่ได้ยินแหละครับเฮ็ดฟังกันเล่นๆครับ พอดีมีดอกมีหยังอยู่ก็เลยใส่ร้องเทศเสียงเทศหยังเบิ่งฟังเปิดเทศหม่องนั่งหม่องฟังเล่นครับ อ่าอย่างที่เห็นละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับฝากกดติดตามมานะว่าช่องทองพูนอีสานออนไลน์ ครับเสียงเสียงแบบดังครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย